ได้เวลาไปใช่ nappy กับเจ้า baby แล้วล่ะอ่า baby ไง ไปนอนกันดีกว่า เอ๊ะ เออเจ้าครูตาฝาดไปแน่ๆเลยสงสัยเจ้าหนูนี่คงอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรก แต่ว่า ตอนนั้นฉันก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวจริงๆแหละ อ่ะกระต่ายเจ้าแมวมีอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรครับ เอาล่ะนี่ของขวัญนะหนูน้อยเอาล่ะกระต่ายกับ เจ้าชายกับกระต่าย เหมือนกับว่า
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play."
กระต่ายนั้น อยากจะ มาชวนกระ ราชาไปเล่นด้วย
But his big red eyes, they stared at her, and she didn't want to stay.
แต่ว่า หัวของ เขาเต็มไปด้วยตาสีแดงเขา เธอนั้นกลัวมากเลย
Quickly towards the exit,
เธอนั้นไม่ทำอะไรและเธอก็
the tiny rabbit hopped.
รีบออกไป
The prince ran right behind her
กระต่ายนั้นทำการออก
and screamed, "She must be stopped."
ไปเธอเป็น Tiny Rabbit อ่ะแล้วก็ princess เฮ้ย อะไรกันแน่เนี่ย อ่านต่อโอเค ดูเหมือนว่าความมืดนั้นจะทำให้เธอ
Through dark corridors he chased her.
hop hop hop
Hop,
และหลังจากนั้นเขารีบไป
the relentless futile flight.
hop hop hop
Hop, hop,
ภาพนี้เขาสามารถออกไป ด้านนอก
round and round inside the palace, in and out of space and sight.
และเขาพยายามออกไป Space and Sight hop hop hop
Hop, hop.
hop กระตะ
The prince who couldn't catch her,
ราชา นั้นพยายามที่จะ จับเธอ
his heart was filled with wrath.
แต่เนื่องจากว่าหัวใจของ เขาเอา
The rabbit slipped right out the door and vanished down the path.
พลาดสักอย่างกระต่ายนั้นรีบ ออกมาด้านนอกและหลังจาก นั้นเขารีบเดินลง
The prince cried out, "I need new friends, more, now, another."
ไปที่ทาง ราชาพยายามจับเขาเขา ต้องการเพื่อน
Don't bring new son, don't worry now,
ใหม่ มากกว่านี้ตอนนี้
replied his mother, caring
เขานั้นได้ทิ้งทุกอย่างลงไปและหลังจากนั้นเขาก็บาบาบาไม่รู้
mother.
ไปไม่ออก ออกไปจากห้องนี้และปิดประตู ชิลเอาไปดูทีวีกันดีกว่า เอ๊ะ เอ๊ะกระต่าย ช่วยข้าด้วย โฆษณา ไม่ไหวแล้ว ฉันว่าคุณกระต่ายน่าจะเป็นอะไรแน่เลยเฮ้ยกระต่าย ข้าต้องการออกไปจากที่นี่พูดได้ไงวะ กระต่ายหายไปแล้ว เอาเป็นว่าเรารีบ ไปดีกว่านะครับ โอเค วางไว้ตรงนี้นะครับ น่าจะได้ทำอะไรพวกนี้นะครับผมไปเราไปในที่สุดฉันก็จะได้พักผ่อนดูทีวีกันแล้ว ผมผมก็บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะว่าผมแปลอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับต้องเข้าใจด้วย เอาล่ะไปกันต่อนะครับ ดูเหมือนว่าวันนี้จะน่าจะเป็นคืนสุดท้ายแล้ว
Life takes.
นั่นเป็นโฆษณาที่แย่ที่สุดในชีวิตของผมเลย ไป เราไปต่อกันดีกว่า รู้สึกรู้สึกว่าน่าจะเป็นคืนสุดท้ายของ chapter นี้แล้วนะครับผม อ่า โอเค ไปนั่งดูทีวีแบบตรงโซฟา ไปด้านบนดูเหมือนว่าเขาต้องการ baby นะให้ baby มานั่งนะผมไป อ่า เดินไป อ้าว เราลืมปิดประตูเหรอ หนูน้อย เอ๊ะ คืนนี้ อ่า ยังไม่ถึงเวลาที่จะเล่าเนื้อเรื่องนะครับผม ราชากับ กับ กับแกะนะครับ ก็คือเจ้าตัวแกะนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้องเอามาวางไว้ก่อนหรือเปล่า แต่ผมวางไว้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ออกก่อน ออกไปก่อนนะครับ เอาล่ะ ไปหาอะไรกินนะครับ ที่ชีสโทดี้นะครับผม ก็คือเอาชีสไว้ก่อนใช่ไหม เอาชีสมา วางอะ อ่า toasty นะครับผม อ่า open อ๋อ อ๋อ ต้องเอา อ๋อ ต้องเอา เอานี้ออกก่อน เอาอันนี้ไป ผมไม่จะต้องทำไงต่อนะ แต่วางไว้ก่อนแล้วกัน เอาซอสมาเยอะๆเลย ไม่รู้ว่าเด็กนั่นจะอร่อยไหมนะครับ แต่ว่าเอาล่ะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอาหารช็อต ปกติไม่ใช่อย่างนี้นี่ เฮ้ย หยิบมาไปด้วย ทำแท็กได้ด้วย หยิบจานปึ๊บ ปึ๊บ โอเค รีบ อย่าเพิ่งเล่นนะผม เราต้องปิดของให้เสร็จก่อนนะ โอ้ น่ากลัวจัดๆเลยอะ โอ้ย เท่าที่ผมจำตัวนี้ได้นะ ใน trailer มัน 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 <laughs> นี่ไง นี่ไงใน trailer โอ้ my god มันเกิดบ้าบอคอแตกอะไรขึ้นเนี่ยขวบ <laughs> เขาวงกตฉันไม่ชอบเขาวงกต กลับไปที่เดิมนะครับ เรารีบไปกันก่อน ฮะ เอ้า เปิดประตู เอ้ยเอาเอาเอาของมาให้แล้ว เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อโอเคโอเคมามาฉันจะเปลี่ยนเสื้อให้นาย เอาล่ะนั่งดีๆล่ะ โอ๊ย อีกแล้วเหรอ ฉันคิดว่ารอบนี้จะปลอดภัยเอ๊ะอะไรนะ ว่าเอ้ย เอ้ยโอ๊ยเอ้ย แกต้องการอะไรจากฉัน กันแน่ เอ้ยเจ็บแล้วเว้ย โอ๊ย ฉันต้องหาอะไรทำลาย เอาดิมา นี่ถึงเวลาจับเป็นแล้วที่ต้องล้างแค้นเอ้ยโอ๊ย เอาไป หนูจะไม่ทำผิดอีกแล้ว เอาเจ้าหนูน้อยไปวางที่เตียง ผมจำได้ว่าปกติมันจะเป็นอันอื่นนะไม่ใช่อันนี้นะเอ้ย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  เฮ้ย คุณ อ่านเจ้านี่สิ โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ย ไม่จริงไม่จริง ทุกตัวกลายไปหมดแล้วนะ กระต่ายแกะอยู่ไหนวะ แกะอยู่ไหนอะ โอ้โอ้ไม่กระต่ายเอ้ยแกะ แกะนี่ไงแกะ โอเคเอ่อ หนังสือนี่ใช่ไหม อ่านมันสิครับ คุณจะได้รู้ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง ราชาและแกะ เอออะไรวะนั่น
Cold
มันหนาวมาก เขาเนี่ยได้เขาต้องการพระจันทร์ให้แสงสว่างออกออกไปด้านนอกพัดอ่าแล้วก็ลมทำการทำให้เขาโอ้ไม่นะ The Closet มันเปิดเปิดไว้ ดูดูเหมือนว่าเจ้าชายตัวเล็กเขาจะนอน และหลังจากนั้นเขาก็นอนไม่หลับ ฉันเหนื่อยมาก เขาบอกกับราชาเขาต้องการอาหารน้ำนิด เขาเหนื่อย ราชาบอกว่าเจ้าแกะฉันเหนื่อย เจ้าแกะอ่าเจ้าราชาบอกให้กับเขาฉันต้องการหนึ่งสองสามหลังจากนั้นเขาก็บอกว่า
Before I
บอกให้กับพระราชา เขารู้สึกว่าอยากจะรีบหลับ เขานั้นเปิดหัวใหญ่ของเขาออกมาพร้อมกับตาสีแดง เขานั้นเปิดหน้าของตัวเองให้กับแกะให้ดู มาร่วมกับพวกเรา มาอยู่ในความฝัน อยู่ตลอดไปในหัวของฉัน หลังจากนั้นเจ้าแกะนั้นได้ทำการเดินสี่ขาเข้าไปในนิมิตตัวเองเฮ้ย เฮ้เฮ้เฮ้โอ้เอ้ยเออเฮ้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 จงมาอยู่กับพวกเราซะไม่ไม่แกจะต้องตายหรือว่าเนื้อเรื่องนั้นผมทำการเปลี่ยนฝันดี โอ้ฉากจบธรรมดาการเปลี่ยนไปด้วยครับผมรู้สึกดูดูโอเคนะครับ เป็นเกมที่ อ๋อเขาบอกว่า The Black Cat Apocalypse มันจะมาในเร็วๆนี้นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ New Area Puzzle of Fish and Low นะครับ ดูเหมือนว่าเขาหมายถึงว่าเขาจะปล่อยเดทมาในทวิตเตอร์เหรอทวิตเตอร์ของเขาเดี๋ยวผมขออนุญาต search ทวิตเตอร์เขาแป๊บหนึ่งนะ แต่ผมไม่สามารถให้คุณดูได้นะครับ ผมจะ search ทวิตเตอร์อ่านหน่อยว่ามีอะไรบ้างเราโอเคแป๊บนึงทวิตเตอร์ baby in yellow นี่ไงครับผม ทีมเทเลพาร์นะครับ ผมกดติดตามเขาไปก่อนเลย เขาบอกว่านะครับผมมี limited time patch download and for อะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ มันเกี่ยวกับอัปเดตใหม่นะครับอ๋อไหนไหนอ๋อเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเอาเอาเด็กเข้าไปในเครื่องซักผ้าอะไรเนี่ยแล้วปิดเด็กโอ้โหโอ้ใจใจร้ายเนี่ยโอ้โหโอเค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 ก็ผมว่าเกมมาเขาใช้ได้นะครับผม เป็นเกมที่ผมอยากจะให้เขาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม แต่ก็อัปเดต โอ้ยโฆษณา เอาล่ะ คือ เนื้อเรื่องมันจบลงไปแล้วครับผม แต่ว่าเรายังปลดล็อกโซไม่ครบอะครับ รอบนี้เราจะไม่รอเด็กน้อยแล้ว เราจะหาโซ กันเลยครับ อยู่ในวัดโซมันชอบแอบอะนะ เฮ้ย รู้สึกปวดฉี่จังเลย รีบหาดีกว่า และอีกหนึ่งอย่างที่เราลืมทำนะครับ เฮ้ย เจ้าหนูน้อย เฮ้ย คนจะทำอะไรเอ้ย อย่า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 ผม โอเคนะครับ เจ้าหนูน้อย มานี่สิ จะพาไปดูของดี ของดีอะไรอะครับ เอ้ย ทำไมเนี่ย ลาก่อนนะดูหน่อยโต ไอ้ สนุกละสิ สนุกละสิ อุ้ยหมุนติ้วเลย หัวหมุนติ้ว <laughs> ตาหมุนติ้ว ตาหมุนติ้วน่ารัก <laughs> สงสัยน้องคงเขาจะแบบว่า หมุนติ้วหมุนติ้วไม่ไหวแล้วหัวหมุน <laughs> เอาล่ะนะครับผมก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปใน part นี้ยังไม่จบนะครับผมคลิปใน part นี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปฉี่แป๊บเดี๋ยวผมกลับมานะครับ โอเคผมกลับมาแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า เจ้าเด็กเนี่ยนะครับผม จะต้องหาโซจากไหนต่อนะครับผมไม่แน่ใจว่าต้องหาโซจากไหนต่อ นี่ แลชเจอร์นะครับผมน่าจะเอาไปทำอะไรได้แน่เลย เอาเป็นว่า เอ้าไม่มี slate เหรอโอเคโอเค อันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ดิ ผมไม่แน่ใจว่าโซอยู่ไหนกันนะครับผมเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ในนี้เปล่าอ่ะ ผมเห็นนะมันเปิดได้เมื่อกี้ อ๋อตั้งแต่นั้นเป็นบั๊กอย่างเงี้ย ผมก็ไม่แน่ใจอยู่ดีนะว่า อ่า มันจะมีของ มัน อ่า โซที่เหลือมันอยู่ไหนกันแน่นะ ผมก็พยายามจะหาอยู่เนี่ยนะ แต่ผมสงสัยนะครับว่าด้านในตรงซีเคทด้านบนมันจะมีโซอยู่หรือเปล่า ฉะนั้นผมขออนุญาตเปิดดูก่อน อ่ะ The key of the secret มืดอะ เหมือนสภาพเรือสภาพแล้วนะไม่มีโซนะครับผม แต่ก็สำรวจก่อนนะครับ เผื่อมันจะมีโซก็ได้ โอ้ยมองยากจะตาย หรือว่ามันอาจจะอยู่ในตอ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 นอัปเดตที่แล้วอ่ะ มันน่าจะอยู่แถวตอนอัปเดตที่แล้วนะ อันนี้คือเจ้าแมวตัวนี้เขายังไม่มานะครับผม เจ้า Black Cat นะจะมาอัปเดตอื่นนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเดินกลับไปจะเป็นไงนะ ซึ่งแน่นอนครับผม ฉะนั้นเรากลับไปก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเกมยังไม่อัปเดตนะ มันยัง coming soon นะ ผมลองหาดูว่ามันจะอัพ ในขอลองหาดูก่อนได้ไหมว่า baby in yellow ขอลอง search ก่อนนะว่า also นะครับ โอเคจริงด้วยมันอยู่ในอัปเดตที่แล้ว เอาเป็นว่าได้เวลาออกไปด้านนอกครับผม โอเคเขาก็เหมือนกับจะมีอัปเดตกับอันนี้ใหม่ด้วยนะ เอาเป็นว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปตาม secret ต่อในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย